ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่ 379 ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ผลุสวาจา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะ เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทาน อาชีวถมากศีล ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อพรัมมจริยา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสุกทัสนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะ วิภูสนฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อุจจาสยนะมหาสยนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ชาตะรูปะรัชตะปฏิคหนา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานศีล10ประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบท10 งดเว้นจากอกุศลกรรมบท10 เจริญบารมี10 เจริญบุญญกิริยาวัตถุ10 เจริญโพธิปักขิยธรรม37ประการ อันประกอบด้วยสติปัฏฐาน4 สัมมัปปธาน4 อิทธิบาท4 อินทรีย์5 พละ5 โพชฌงค์7 อริยมรรคมีองค์8 เพื่ออนุปาทาปรินิพพานในปัจจุบัน บูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะ ด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่ พร้อมที่จะก้าวเดินและก้าวตามพระธรรมคำสอน ซึ่งขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในมรณานุสติกันอยู่ ซึ่งเป็นอารักขกรรมฐานหมวดหนึ่ง ซึ่งเป็นเหตุเป็นปัจจัย เพื่อให้เกิดสังเวคะ คือปรุงแต่งกุศลให้เกิดขึ้นบ่อยๆเนืองๆ เพื่อความไม่ประมาทค่ะ ซึ่งขณะนี้ก็ได้มาศึกษาใน อุปมาอุปไมยในพระไตรปิฎกต่างๆนะคะ ซึ่งขณะนี้จบไปแล้วใน 12 หัวข้อของอุปมาอุปไมยนะคะ ก็จะขึ้นในหัวข้อที่ 13 นะคะ ที่กล่าวว่าบุรุษมีกำลังอมก้อนเขระไว้ที่ปลายลิ้นแล้ว พึงถ่มไปโดยง่ายดายแม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนก้อนเขระฉันนั้น ในหัวข้อนี้ก็ศึกษากันมาหลายรอบแล้ว แต่ก็จะกล่าวซ้ำเล็กน้อยนะคะ ว่าที่พระองค์ตรัสในเรื่องของบุรุษที่มีกำลัง เราก็คงสังเกตได้ในผู้ป่วยนะคะ โดยเฉพาะวัยชรา จะเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าไม่สามารถที่จะถ่มน้ำลายหรือก้อนเขระออกมาได้ แต่ถ้าเป็นบุรุษที่ไม่ป่วยไข้มีกำลังอายุน้อย โดยเฉพาะที่เป็นเพศชาย เราจะสังเกตได้ชัดเลยว่า เวลาเขาจะถ่มก้อนน้ำลายนั้น เขาสามารถจะพ่นออกไปได้ไกล พ่นปริ๊ดออกไปได้เลยนะคะ ก็เปรียบเหมือนบุรุษที่มีกำลังนั่นละค่ะ ที่ว่ารวดเร็วนักในการที่จะถ่มน้ำลายหรือก้อนเขระออกไป ชีวิตนั้นก็เป็นเยี่ยงนั้นค่ะ รวดเร็วนะคะ นิดหน่อยมีทุกข์มาก มีความคับแค้นมาก จะพึงถูกต้องได้ด้วยปัญญา พึงเจริญกุศล พึงประพฤติพรหมจรรย์ เพราะสัตว์ที่เกิดมาแล้วจะไม่ตายไม่มีค่ะ ข้อที่ 14 ชิ้นเนื้อที่ใส่ไว้ในกระทะเหล็ก ไฟเผาตลอดทั้งวัน ย่อมจะย่อยยับไปรวดเร็วไม่ตั้งอยู่นาน แม้ฉันใด ชีวิตของมนุษย์ทั้งหลาย เปรียบเหมือนชิ้นเนื้อฉันนั้นเหมือนกัน เป็นไงคะ ถูกไฟเผาอยู่ตลอดหรือเปล่าคะ ไฟคือราคะ ไฟคือโทสะ ไฟคือโมหะ เผาอยู่ทุกวี่ทุกวัน ตลอดที่เห็นได้ยินได้กลิ่นลิ้มรสหรือเปล่าคะ รวมทั้งไฟคือชาติชรามรณะโสกะปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาส เหมือนกับชิ้นเนื้อเลยใช่ไหมคะ ที่เมื่อโยนลงไปในกระทะเหล็กที่ร้อน ก็ถูกไฟเผา ติดอยู่กับที่ติดอยู่ในภพไม่สามารถที่จะออกจากภพได้ด้วยความติดข้องทั้งทวารหกนั้นเองค่ะและในที่สุดก็ไปสู่ภพแล้วภพเล่านี้คือการได้มีโอกาสศึกษาพระสัทธรรมเท่านั้นเราจึงจะพ้นจากลักษณะของชิ้นเนื้อที่ติดอยู่ในกระทะเหล็กที่มีไฟเผาอยู่ตลอดทั้งวันค่ะด้วยการปรารภกุศลต่างๆในทวารต่างๆอันเป็นไปในศีลในสมถะและวิปัสสนาตามปริยัติสัจธรรมที่ได้ศึกษานะคะในหัวข้อที่15แม่โคที่จะถูกเชือดที่เขานำไปสู่ที่ฆ่าย่อมก้าวเท้าเดินไปใกล้ที่ฆ่าใกล้ความตายแม้ฉันใดชีวิตของมนุษย์ทั้งหลายเปรียบเหมือนแม่โคที่จะถูกเชือดฉันนั้นเหมือนกันระหว่างแม่โคกับพ่อโคใครมีความอาถรรพ์มากกว่ากันคะเราก็คงทราบนะคะบุรุษเพศนั้นย่อมมีความกล้าหาญอาถรรพ์หวั่นไหวน้อยกว่าส่วนแม่โคนั้นมีความหวั่นไหวทั้งในโลภะโทสะและโมหะและโดยเฉพาะในเรื่องของความตายเราทั้งหลายนั้นเป็นประดุจแม่โคที่ถูกกำหนดทิศทางให้เดินไปสู่ที่ฆ่าอยู่ตลอดเวลานะคะ อย่างเวลาที่เราเห็นคนเดินเข้าคิวซื้อนู่นซื้อนี่เราก็สามารถพิจารณาได้ว่าเป็นประดุจแม่โคที่ถูกต้อนเข้าไปสู่ที่ฆ่านั้นเองฆ่าด้วยอะไรล่ะก็ฆ่าด้วยโลภะฆ่าด้วยโทสะโมหะเพราะขณะนั้นส่วนน้อยนักที่จะเป็นไปด้วยกุศลเพื่อไปซื้อหาให้กับมารดาบิดาใช่ไหมคะส่วนใหญ่แล้วก็ถูกต้อนไปในที่ฆ่าทั้งนั้นไม่ว่าจะเนื่องด้วยวัตถุกามใดๆการก้าวเท้าเดินทุกครั้งของทุกชีวิตหากไม่ศึกษาพระสัทธรรมแล้วก็เป็นกระบวนการแห่งปฏิจจสมุปบาทฝ่ายเกิดที่เป็นไปเพื่อชาติชราพยาธิมรณะโสกปริเทวทุกโทมนัสและอุปายาสค่ะ ในลำดับที่16ภิกษุผู้ปรารภความเพียรเห็นความดับเท่านั้นว่าสังขารทั้งหลายเหล่านี้ย่อมแตกดับไปฉันใดแม้ในอดีตสังขารก็แตกแล้วแม้ในอนาคตก็จะแตกฉันนั้น ค่ะ ผู้ที่ปรารถนาที่จะออกจากวัฏทุกข์ก็เป็นเช่นนี้ สามารถพิจารณาโดยรูปธรรมและนามธรรม ซึ่งเป็นสังขารขันธ์ เพราะเกิดด้วยเหตุปัจจัยทั้งสิ้นใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นรูปขันธ์ เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ สังขารขันธ์ และวิญญาณขันธ์ ในที่นี้จะต้องมีความเข้าใจชัดเจนในพระธรรมหมวดต่างๆ แล้วน้อมธรรมะเหล่านั้นมาพิจารณาโดยความไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา แม้ในอดีตก็เป็นมาแล้ว จึงมาถึงชาตินี้ แม้ในชาตินี้ตั้งแต่แรกเกิดมาจนถึงขณะนี้ ก็มีการหมุนไปของสังขารธรรมนั้นเอง และหากตายลง ซึ่งไม่ใช่อนุปาทาปรินิพพานแล้ว ก็ย่อมไปสู่ภพใหม่ ไปสู่ชาติชราพยาธิและมรณะดังเดิม ไม่ว่าจะสุคติภูมิที่เป็นพรหมโลก เทวโลก มนุษย์โลก และอบายภูมิสี่ค่ะ ในข้อ 17 สังขารทั้งหลายไม่ใช่เป็นของใหม่อยู่เป็นนิจ แต่เพียงอย่างเดียว ยังปรากฏไม่มีสาระ หาสาระไม่ได้ ดุจหยาดน้ำค้าง เวลาในพระอาทิตย์ขึ้น ดุจฟองน้ำ ดุจรอยขีดในน้ำ ดุจเมล็ดผักกาดบนปลายเข็มแหลม ดุจสายฟ้าแลบ ดุจภาพลวง พยับแดด ความฝัน ฟองน้ำ เป็นต้น อันตั้งอยู่ช่วงเวลาเล็กน้อย ซึ่งรวดเร็วมากนะคะ ชีวิตอย่างของพี่อีทขณะนี้ ผ่านมาแล้ว 70 ปี เมื่อมองย้อนไปควรแล้วแก่การสังเวช ชีวิตนั้นซ้ำแล้วซ้ำอีกอยู่อย่างนั้นละค่ะ เป็นเหมือนพยับแดดจริงๆ หลอกลวงทั้งนั้น มันผ่านมาแล้วผ่านไปเลย ไม่สามารถที่จะกลับไปอย่างเดิมได้อีก ไม่ว่าการกระทำดีหรือการกระทำชั่ว เนื่องด้วยทางกาย ทางวาจาและทางใจค่ะ เราอยากจะย้อนกลับไปกระทำความดีใหม่ให้ยิ่งยวดใช่ไหมคะ โดยการศึกษาปริยัติและปฏิบัติเพื่อถึงปฏิเวทะในวัยอันหนุ่มสาว แต่สิ่งเหล่านั้นมันย้อนกลับไม่ได้ค่ะ มันเป็นประดุจสายฟ้าแลบที่ผ่านแล้วผ่านเลย เป็นประดุจพยับแดด เป็นภาพลวงตา เป็นความฝัน เป็นเหมือนฟองน้ำ ซึ่งหาสาระไม่ได้ ไม่มีศีลสาระ สมาธิสาระ ปัญญาสาระ วิมุตติสาระ และวิมุตติญาณทัศนะสาระใดๆเลย กับชาติทุกข์ ชราทุกข์ พยาธิทุกข์ มรณะทุกข์ หากเรานั้นไม่ขวนขวายที่จะศึกษาพระสัทธรรมโดยเฉพาะปริยัติสัทธรรมน้อมนำเข้าสู่การปฏิบัติอย่างต่อเนื่องเพื่อเป็นปัจจัยแก่ปฏิเวทาค่ะในข้อที่18ภูเขาใหญ่ล้วนแล้วด้วยศิลาจรดท้องฟ้ากลิ้งบทสัตว์มาโดยรอบทั้งสี่ทิศแม้ฉันใดชลาและมัจจุราชก็ฉันนั้นย่อมครอบงำสัตว์ทั้งหลายคือพวกกษัตริย์พวกพราหมณ์พวกแพศย์พวกศูทรพวกจันทานและคนเทมูลฝอยไม่เว้นใครใคร ไว้เลยย่อมย่ำยีเสียสิ้นณที่นั้นไม่มียุทธภูมิสำหรับพลช้างไม่มียุทธภูมิสำหรับพลรถไม่มียุทธภูมิสำหรับพลราบและไม่อาจเอาชนะแม้ด้วยการรบด้วยมนต์หรือด้วยทรัพย์ไงคะถูกหินบดขยี้อยู่ทุกวี่ทุกวันหรือเปล่าคะ ใช่ไหมคะเราทั้งหลายนั้นไม่รู้สึกตัวเลยว่าถูกบดขยี้อยู่ด้วยก้อนหินทั้งสี่ทิศเลย ชาติชราพยาธิมรณะ กำลังกลิ้งมาทับเพื่อให้ถึงที่สุดในแต่ละภพแต่ละชาติสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นไม่เว้นเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์พราหมณ์แพศย์ศูทรก็ตามนะคะถูกในลักษณะเดียวกันจะมีทรัพย์มากมายเพียงไรก็ไม่สามารถหนีพ้นได้ผู้มีมนต์ขลังเหาะหายตัวไปอย่างไรก็ไม่สามารถหายตัวจากมัจจุราชได้เลยค่ะในข้อที่19พระราชาบางพวกแวดล้อมด้วยพลม้าพลรถและพลเดินเท้าย่อมพ้นจากเหงือมือของพวกข้าศึกได้แต่ไม่อาจจะพ้นจากสำนักของมัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรมสิ่งเหล่านี้เป็นคำพูดของพระเถระผู้ตรัสรู้แล้วทั้งนั้นนะคะท่านเห็นความเป็นไปของสังสารวัฏว่าไม่ว่าจะเดินไปด้วยดีหรือมีพลรถพลม้าล้อมรอบหน้าหลังแม้เบื้องบนก็ตามนะคะก็ไม่มีใครหนีพ้นมัจจุราชได้เลยด้วยเหตุนี้ท่านจึงออกบวชประพฤติธรรมเพื่อถึงที่สุดแห่งทุกข์ซึ่งถ้าเหล่านี้นั้นได้ผลแล้วทั้งสิ้นค่ะในข้อ20พระราชาทั้งหลายผู้กล้าหาญย่อมหักค่ายทำลายพระนครแห่งราชศัตรูย่อยยับได้และกำจัดมหาชนได้ด้วยพลช้างพลม้าพลรถและพลเดินเท้า แต่ไม่สามารถจะหักรานเสนาแห่งมัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรมแม้จะเป็นพระราชาผู้ยิ่งใหญ่เกรียงไกรชนะข้าศึกมาโดยรอบทิศแต่ไม่สามารถชนะมัจจุมารได้เลยค่ะ บุคคลเหล่านี้เห็นโทษภัยอย่างนี้แล้วท่านจึงกล่าวว่าข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรมในข้อ 21 คชสารทั้งหลายที่ตกมันมีมันเหลวแตกออกจากกระพองย่อมย่ำยีนครทั้งหลายและเช่นฆ่าประชาชนได้แต่ไม่สามารถจะย่ำยีเสนาแห่งมัจจุราชได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรม นี้เอาช้างมาเปรียบนะคะช้างเวลาตกมันนี้จะเอาตะขอสับอย่างไรมันไม่เคยกลัวค่ะจะเอาอะไรมายิงมันให้ตายมันก็ไม่กลัวค่ะ แต่ ไม่สามารถที่จะย่ำยีเสนาแห่งมัจจุราชได้เสนามี10ข้อใช่ไหมคะดังที่กล่าวไปแล้วโลภะโทสะโมหะทั้งหลายนั้นเองนะคะท่านจึงออกบวชกัน ข้อ 22นายขมังธนูทั้งหลายแม้มีมืออันได้ฝึกฝนมาดีแล้วเป็นผู้มีปัญญาสามารถยิงธนูให้ถูกได้ในที่ไกลยิงได้แม่นยำไม่ผิดพลาดไม่สามารถจะยิงต่อต้านมฤตยูได้เพราะเหตุนั้นข้าพระพุทธเจ้าจึงคิดว่าจะบวชประพฤติธรรมค่ะเราทั้งหลายได้ฟังอย่างนี้แล้วมีสังเวคะเกิดขึ้นบ้างหรือเปล่าว่าเราไม่สามารถหนีมัจจุราชได้แต่ถ้าเจริญอริยมรรคมีองค์8แล้วย่อมบริบูรณ์พร้อมมัจจุราชก็หาไม่พบนะคะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้ง31ภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ